คติธรรมหลวงปู่บุญมา คัมภีรธัมโม วัดป่าศรีพนมประชาคม บ้านหนองกุด ตำบลบงใต้ อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร เดินจงกรมภาวนา ทำจริงๆตั้งใจ วันหนึ่งมันต้องสำเร็จมรรคผลนิพพานแน่ อะไรอะไรอยู่ที่นี่เกิดขึ้นที่นี่ ดับลงที่นี่ รักก็ที่นี่ ชังก็เกิดที่นี่ โกรธก็เกิดที่นี่ โลภก็เกิดที่นี่ หลงก็อยู่ที่นี่ มันรวมอยู่ที่จิต ถ้าจิตเรารู้แล้วก็พยายามบำรุงตัวรู้ ตัวสติให้มันเด่นขึ้นมา เมื่อตัวรู้มันเด่นขึ้นมา ความไม่รู้ ความหลง คืออะไร ความไม่รู้ ความหลงก็คือตัวอวิชชา ตัวอวิชชาคือความไม่รู้ ความไม่รู้นี่แหละ มันพาให้เราเกิด มันพาให้เราแก่ มันพาให้เราเจ็บ มันพาให้เราตายอยู่ในโลกนี้ ท่านจึงว่าอวิชชาปัจจยาสังขารา เรามันเข้าใจลึกเกินไป มันอยู่แค่นี้ ใต้คางของเรานี่เอง ของดีมีอยู่แล้ว แต่ไม่เอา ความสุขก็เหมือนกัน ส่งไปโน่น ผู้ชายก็ไปหาความสุขกับผู้หญิง ผู้หญิงก็ไปหาความสุขกับผู้ชาย อันนี้มันหลอกกันเฉยๆนะเนี่ย มันบ้ากันเฉยๆนะเนี่ย ทำให้มัวเมาอยู่ในโลกนะเนี่ย ทำให้หัวเราะ ทำให้ร้องไห้อยู่ในโลกนี้ เลิกซะ มันจบแล้วอย่าไปสงสัย ความสุขที่มันมีอยู่ในโลกนี้ มันมีแค่นี้มันจบแล้ว อย่าไปตั้งความปรารถนาให้สวยให้รวยอะไรแบบนี้ เพราะของเรานี่มันมีได้มันก็หมดไปได้ เกิดมากี่ภพกี่ชาติก็เคยมี เคยเป็นมาแล้ว ให้ปรารถนาเอาของจริงในใจดีที่สุด ในทุกๆวันให้เราปฏิบัติข้อวัตรที่เคยทำให้สม่ำเสมอ เคยไหว้พระ สวดมนต์ เดินจงกรม ภาวนา ก็ให้ทำไป มันจะสงบบ้าง ไม่สงบบ้าง ไม่เป็นไร มันสงบก็อย่าไปยินดี มันไม่สงบก็อย่าไปยินร้าย ให้เห็นว่าสงบ ไม่สงบมันก็ไม่เที่ยง เราทำไป ทำจริงๆ ตั้งใจ มันต้องเกิดผลแน่ วันหนึ่งมันต้องสำเร็จมรรคผลนิพพานแน่